มาฟังข้อดีข้อเสียของ ESIM ดีกว่านะครับ น้องๆก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อยากจะรู้ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ก็คือข้อดีเนี่ย ข้อที่ 1 เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ใช้ซิมแบบหลายเบอร์สลับไปสลับมาไม่ต้องมาถอดซองซิมเพราะมันเขียนอยู่ในเครื่องแล้วตัว ESIM เนี่ยมันสามารถนะครับเขียนได้หลายเบอร์เข้าไปในเครื่องนะครับผมนะฮะข้อที่ 2 เลยนะครับ ข้อที่ 2 คือสามารถนำไปใช้งานในต่างประเทศได้ง่ายนะครับ เพราะว่า เราอยู่ประเทศไทยแล้วเราก็เขียนเบอร์ประเทศไทยเสร็จเราอยู่ต่างประเทศเราก็เขียนเบอร์ของต่างประเทศใส่ไปได้เลยในตัวเครื่องนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยเวลาเครื่องหายเนี่ยเราตามรอยโทรศัพท์เราได้นะครับ เพราะว่าปกติเครื่องหายเนี่ยเขาจะถอดคือต้องการเอาเครื่องเราถอดซิมทิ้งเลยนะครับ มันก็ถูกตัดสัญญาณออกไปนะครับ โดยที่ESIM เนี่ยมันจะยังมีสัญญาณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาไปเปิดเครื่องปุ๊บก็มีสัญญาณเลยนะครับ ยกเว้นนะครับ เราไปลืมปิดนะครับ ปิดไอตัวเขาเรียกว่าตัวควบคุมนะครับ เพื่อให้ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้จากหน้าล็อกอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะเราต้องจัดการไปปิดเมนูนี้ด้วยนะครับผม ส่วนไปดูข้อเสียกันเลยนะครับ ข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ ข้อเสียเนี่ย ESIM เนี่ยไม่สามารถใช้กับโทรศัพท์รุ่นเก่าได้นะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าเขาอาจจะไม่มีระบบในการเขียน ESIM เข้าไปในตัวเครื่องนะครับผม ส่วน ข้อเสียข้อที่ 2 ก็คือโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่น มันรองรับกันไม่ได้ครบไม่หลากหลายนะครับ ในแต่ละรุ่นเนี่ยคือบางรุ่นก็รองรับบางรุ่นก็ไม่รองรับ ก็คืออุปกรณ์ยังรองรับได้ไม่มาก ส่วนข้อที่ 3 นะครับก็คือ ความแรงของสัญญาณ ผมใช้เองนะครับผมก็เจอปัญหาคือเหมือนความแรงสัญญาณมันน้อยนะครับ แล้วก็มีการคอมเมนต์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ESIM สู้กับซิมธรรมดายังไม่ได้นะครับ ในบ้านเรานะครับ ซึ่งอาจจะต้องรอการพัฒนา อันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เราไม่ชั่งใจในการใช้นะครับ แต่ผมก็ใช้ก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับ